เราก็เซียนอยู่นะอู้หูอุ้ยทุกคนทุกคนพี่ริต้าอย่าง professional อะไม่ตกหรอกทุกคนอ้าวเรา professional เห็นไหมทุกคนไม่เห็นยากเลย ชิวๆนะคะ ทุกคนระดับอ้าวระดับอ้าวเลย เติมพลังคือพอเราเดี๋ยวเรากินไส้กรอกชีสลาวาไป เรามีพลังแน่นอนฮ่าเล่น obby ใหม่ยังไงให้ได้ PS5 เราไปดูกันเลย ฝากเพื่อนๆกดติดตามตรงนี้ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะ สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะเข้าสู่ช่อง Rita Kitcat เรื่องนี้นะคะเรากลับมาอีกแล้วเกม Roblox นั่นเอง ซึ่ง map ที่วันนี้เรานะคะจะมาเล่นกันในคลิปนี้นั่นก็คือ CP Xtreme Cheese Lava Survival นั่นเองค่ะ เย้ map นี้นะคะเขาเป็น obby สุดพิเศษจาก CP Extreme ที่เต็มไปด้วยชีสลาวาไส้กรอกและความสนุก เป็นเกมแนว obby หลบหลีกสิ่งกีดขวาง หลากหลายด้าน แล้วตัวรอดแข่งขันกับเวลาด้วยลาวาที่ไหลไล่ตามมา โดยผู้ชนะเนี่ยจะมีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น ก็คือผู้ที่เข้าเส้นชัยได้เร็วที่สุด เกมนี้ประกอบไปด้วย 10 ด่าน ซึ่งแต่ละด่านเนี่ยก็จะมีความสนุกต่างกันไป ภายในด่านนะคะ จะมีซองไส้กรอกชีสลาวา CP Extreme ให้เก็บเพื่อรับ buff สุดพิเศษ ที่ทำให้ความสนุกปะทุไปอีกขั้นแค่ฟังก็หิวแล้วใช่ไหมล่ะ วันนี้นะคะพี่ริต้าก็ไม่ได้มาเล่นคนเดียวด้วยเช่นเคยนะคะ มีพี่ริต้าเนี่ยก็จะต้องมี FC นะ เดี๋ยวเราจะเปิดจอยนะคะ ให้น้องๆเนี่ยเข้ามาเล่นกับเราด้วยนะคะ แต่เผื่อใครอยากจะเข้ามาเล่นแล้วเข้าไม่เป็นนะคะ เดี๋ยวพี่ริต้าเนี่ยจะมาลองเข้าให้ดูนะคะทำตามไปพร้อมๆกันนะคะ รับรองเล่นได้แน่นอน อันนี้คือหน้าแรกของทุกคนใช่ไหมคะ ให้ไปตรงช่องค้นหาค่ะ ค้นหาเลยค่ะคำว่า CP Extreme นี่นะคะ นี่นี่นี่ CP Extreme Cheese Lava Survival นะคะ กดเข้าไปเลย นี่แล้วก็จะเจอเลยอันแรกค่ะ นี่แค่นี้เอง แต่ว่าถ้าใครนะคะขี้เกียจไปกดตรงช่อง search เนี่ยก็สามารถกดลิงก์ใต้คลิปนี้นะคะ เพื่อเข้าเกมได้เหมือนกันนะ จะบอกว่าที่วันนี้เนี่ยพี่ริต้ามาเล่น obby นี้ เพราะว่าทาง CP นะคะเขาจัดกิจกรรม CP Extreme Cheese Lava Survival วิ่งให้ไวคว้า PS5 ไปครอง เป็นกิจกรรมส่งใบเสร็จนะคะ แล้วก็เล่นเกมเพื่อร่วมสนุกชิง PlayStation 5 และ True Money Wallet 500 บาท 3 รางวัลต่อสัปดาห์ แค่มีใบเสร็จไส้กรอก CP ขั้นต่ำ100 บาทที่ซื้อ CP Extreme อย่างน้อย 1 ซอง กับหลักฐานเวลาในการชนะเกม CP Extreme Cheese Lava Survival ก็ร่วมสนุกได้แล้วอ่ะน้องๆสนใจกันแล้วใช่ไหมล่ะ เดี๋ยวพี่ลิต้าจะอธิบายรายละเอียดของกิจกรรมนี้ให้ฟังนะคะ กิจกรรมนี้เขาแบ่งผู้เข้าแข่งขันนะคะ ออกเป็น 2 ประเภทตามอายุ ก็คือประเภทที่ 1 Mini Extreme สำหรับผู้ที่อายุต่ำกว่า 13 ปี กับประเภทที่ 2 Super Extreme สำหรับผู้ที่อายุมากกว่า 13 ปี ซึ่งวิธีการร่วมสนุกนะคะ เริ่มแรกเลยเนี่ย ให้ทุกคนไปซื้อสินค้าไส้กรอก CP ขั้นต่ำ100 บาท จากร้านค้าที่ร่วมรายการ ไม่ว่าจะเป็นโ o ตัสบิ๊กซีหรือว่าเซเว่นโดยให้มีสินค้า CP Extreme เนี่ยอย่างน้อย 1 ซอง พร้อมเขียนชื่อนามสกุล และ Roblox ID ลงบนใบเสร็จ จากนั้นเนี่ยให้เข้าไปเล่น Obby CP Xtreme Cheese Lava Survival บน Roblox
แล้วอัดวิดีโอตอนเล่นเกมตั้งแต่เริ่มจนถึงเส้นชัย โดยให้เห็นป้าย winner และเวลาที่ทำได้
จากนั้นเนี่ยนำภาพใบเสร็จนะคะ แล้วก็
คลิปที่ถ่ายไว้
ไปส่งหลักฐานที่ Google Form ซึ่งเดี๋ยวพี่ริต้าเนี่ยจะแปะลิงก์ Google Form ไว้ใต้คลิปนี้นะคะ ซึ่งเดี๋ยวท้ายคลิปนะคะพี่ริต้าจะมาส่งหลักฐานทาง Google Form ให้ดูนะคะ ไว้เป็นตัวอย่างเนาะเผื่อคนดูเนี่ยอยากไปร่วมสนุกกิจกรรมนี้บ้าง แต่เอาเป็นว่าตอนนี้นะคะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา เราไปเริ่มเล่น obby นี้กันเลยดีกว่า ไป นี่ตอนนี้พี่ริต้านะคะ เข้ามาใน obby แล้ว แล้วก็เปิดจอยเรียบร้อยแล้วด้วย ตอนนี้นะคะ ทุกคนทยอยหลั่งไหลเข้ามากันหมดเลยนะคะ โอ้โหทุกคน FC เราหนาแน่นมากจริงๆ โอ้โห มากันทั้งหมู่บ้านเลยนะคะ ตอนนี้ไม่รู้ใครเป็นใครแล้วนะ โอเคค่ะ ทุกคนเหมือนกำลังจะเริ่มเกมแล้วนะ ก็คืออันนี้นะคะ จะเป็นจุดรอก่อนเข้าเล่นเกมนะคะ ก็จะมีเวลานับถอยหลัง 40 วินะคะ ก่อนที่เราเนี่ยจะไปเข้าสู่ด่านย่อยทั้ง 10 ด่านกันฮู้ฮู้ฮู้ทุกคนเห็นหนทางอันยาวไกลหมาย รอนะคะ รอเวลา 19 8 6 5 4 3 2 1 มาแล้วค่ะ ไปค่ะ ด่านแรกนะคะ คือด่านกับดักลาวา ก็คือเราเนี่ยวิ่งหนีลาวานะคะ พาตัวเองไปเส้นชัยนะคะ เริ่ม โอ้โห เราต้องวิ่งหนีลาวา ซึ่งลาวาอยู่ไหน นี่ฮะ เรามีเรียกว่าเป็นเจ้าถิ่นนะคะ เดิน โอ้ตายเลย โอ้ my god ไม่เป็นไรนะคะ ตายยกแผงเลย ไม่เป็นไรนะคะ ตาแรกนะคะ เราเริ่มรู้รถนะคะ เริ่มรู้รถไม่เป็นไรนะคะ เราต้องวิ่งหนีลาวานะคะ วิ่งหนียังไงนี่เดี๋ยวนะ โอเค ตรงนี้เราไปได้ค่ะ โอ้โห ทุกคน แค่ด่านแรกก็โหดแล้วนะ อ๋อ แต่ตรงนี้นะคะ เขามี checkpoint ให้นะคะ มี checkpoint ให้ แค่ด่านแรกก็โหดแล้ว ว้าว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 อุ้ยแต่เราก็เซียนอยู่นะ โอ้โหอุ้ยทุกคนพี่ริต้าอย่าง professional อะเราเป็นเซียน obby 800 ล้านสมัยเกือบแล้ว ทุกคนเราเกือบผ่านไปได้แล้ว ไม่เป็นไรนะทุกคน 700 ล้านปีผ่านไปโอ้ตอนนี้นะคะ เวลานะคะ เลยเวลามา 800 ล้านนาที ชึบมันต้องใจเย็นๆค่ะทุกคน กระโดดเป็นจังหวะไปเนี่ยไม่ยากเลยนะคะทุกคน เราแค่ต้องกระโดดเป็นจังหวะนะคะ ใจเย็นๆ นี่ใจเย็นๆ อย่าใจร้อนนะคะ ถ้าใจร้อนก็จะไปไม่ได้นะคะ ฟึบโอเค นี่เรามาตรงนี้แล้ว เขาน่าจะมี checkpoint ให้เนาะ อันนี้เป็นอึ๊บโอ้ชีสเนาะ อันนี้นะคะเป็นด่านที่2นะคะ บันไดก้อนชีสคือพวกเราเนี่ยจะต้องกระโดดไปมานะคะ อย่าตกลงจากก้อนชีสนะคะ ที่มันกำลังเคลื่อนไหวไปมาอยู่ ไม่ตกหรอกทุกคนเรา professional เห็นไหมทุกคนไม่เห็นยากเลยชิวๆนะคะทุกคนระดับอ้าวระดับอ้าวเลย อะไรกันครับเนี่ยโอ้ไม่เป็นไรนะคะโอ้ทุกคนพี่ริต้าเห็นเด็กๆเขาไปถึงด่านนั้นกันแล้วทุกคนเขาไปกันได้อย่างไรกันในขณะที่เมื่อกี้พี่ริต้าล่วงตายโอ้ my god ไม่เป็นไรนะคะคนเรานะคะมันต้องมีการวอร์มมือกันได้นะคะเดี๋ยวครั้งหน้าเราเอาจริงแน่นอนอ่ะแต่ระหว่างรอคือเมื่อกี้นะคะเราเห็นนะคะไส้กรอกทั้งหลายแล้วรู้สึกหิวเดี๋ยวเรามากินกันเลยดีกว่านี่คือพี่ริต้าเป็นคนที่เวลาเล่นเกมใช่ป่ะแล้วก็แบบชอบหิวแต่ว่าจะไม่ชอบไปกินพวกแบบขนมจุกจิกเพราะว่ามันไม่ค่อยอยู่ท้องคือกินไปก็แบบไม่ได้รู้สึกอิ่มขึ้นแต่ว่าถ้ากินไส้กรอกคือมันอิ่มท้องนานไงนี่นะคะเพื่อให้เข้าธีมนะคะที่วันนี้เนี่ยเรามาเล่น CP Xtreme Cheese Lava Survival นะคะเราก็เลยไปซื้อ CP Extreme ไส้กรอกชีสลาวานะคะมากินด้วยเลยนี่นะคะน่ากินสุดๆกันทุกคน1ซองเนี่ยเขามี3แท่งนะคะพี่ริต้าเนี่ยไปซื้อมาจากเซเว่นอีเลฟเว่นนะคะห่อละ34 บาทเท่านั้นโอ้แต่ไม่นะทุกคนมันกลับมาอีกแล้วยังไม่ทันกินเลยเร็วมากๆเลยมาวิ่งหนีแล้วอะไปเดี๋ยวเราค่อยมากินกันนะทุกคนตอนนี้นะคะเราไปลอง test รอบที่2ก่อนนะคะคิดว่ารอบนี้เราน่าจะเอ้า ช็อต feel เวอร์คิดว่ารอบนี้เราน่าจะมีประสบการณ์ขึ้นนะคะอันนี้เป็นด่านเดิมนะคะทุกคนที่เราเล่นครั้งที่แล้วซึ่งตรงนี้บอกเลยว่าง่ายมากแค่กระโดดให้เป็นจังหวะแต่ว่าพี่ลิต้าว่าเล่นในโทรศัพท์เนี่ยน้องๆอาจจะลำบากกันหน่อยนะพอดีพี่ลิต้าเล่นในคอมอ่ะ นี่นะคะเย้เรามาถึงด่านชีสที่รอคอยเอ้า โอ้โหเกือบตกแล้วเราเบียดกันเองอะเด็กๆเราอย่าเบียดกันสิโอ้ ให้น้องๆขึ้นกันไปก่อนเลยแต่พี่ริต้าก็อยากไปถึงเร็วๆทุกคนเพราะว่าเราต้องรีบทำเวลาให้เร็วที่สุดนะคะแล้วก็ต้องรีบส่งก่อนด้วยนะคะส่งหลักฐานก่อนนะคะเผื่อเราเนี่ยจะได้ PS5 มาเล่นบ้างโอ้พี่ริต้าขึ้นไปแล้วไม่รอแล้วโอ้เด็กๆล่วงกันเป็นแถวเลยขึ้นไปแล้วไม่เป็นไรนะคะเด็กๆชีวิตเนี่ยมันก็ต้องเป็นอย่างนี้แหละค่ะ นี่มาแล้วมาแล้วโอ้ครั้งนี้เราจะไม่พลาดแล้วค่ะทุกคนพี่ริต้ารู้สึกว่ามันไม่ได้มีอะไรยากมากเย้ เรามาถึงด่านนี้แล้วอันนี้นะคะคือด่านที่3ด่านสะพานไส้กรอกนั่นเองก็คือพอเรากระโดดไปแล้วเหยียบเนี่ยมันจะหมุน360องศาเพราะฉะนั้นเราจะต้องรีบวิ่งเลยนะคะรีบวิ่งอึ๊บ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  นี่ชิลนะคะชิลชิลชิล เย่ผ่านมาได้แล้วนี่นะคะคือมันขยับนิดหน่อยแหละเอ้าใครชนะอิมอิมชนะทุกคนเราได้ผู้ชนะแล้วทำไมเร็วมากเลยน้องโหดเกินไปไหมไม่เป็นไรสักวันหนึ่งเราจะต้องเป็นผู้ชนะสุดยอดไปเลยโอ้โหน้องเก่งเกินไปแหละอ่ะช่วงนี้เรามาพักกินไส้กรอกชีสลาวากันก่อนนะฮะโอ้ยังไม่ทันอะไรก็มาแล้ววันนี้เราจะได้กินไหมอ่ะแค่แกะห่อก็หมดเวลาแล้ว เวลาเดินผ่านไปเร็วมากค่ะไม่เป็นไรนะฮะรอบที่3ของเราเมื่อกี้เราไปได้ถึงด่าน3เลยเดี๋ยวรอบนี้เราต้องทำเวลาแล้วค่ะทุกคนไม่ได้แล้วครั้งที่แล้วน้องอิมอิมนะคะชนะไปรับไม่ได้นะคะเรายอมไม่ได้นะคะโอ้โหน้องตายกันไปเบื่อเลยอ่ะพื้นที่เยอะแยะนะคะเราอย่ามาเดินชนกันนะคะโอ้ตายได้ยังไงเนี่ยโอ้ ตายแล้วเราเสียเวลาไปนิดนึงเราโดนชนกันทุกคนโอ้มีการชนกันนิดนึงเราก็เลยตัดสินใจเรามาทางด้านนี้ดีกว่าอ๋อคือเหลืองๆนี่มันเหยียบได้ค่ะทุกคนมันคือชีสแน่ๆเลย ชึบชึบชึบถ้าเหลืองๆเหยียบได้เราก็เหยียบเหลืองๆไปเลยค่ะโอ้ ตายแล้วรอบนี้ดูเหมือนเราจะทำเวลาได้มากกว่าครั้งที่แล้วอีกเอ้ยคือมันชนกันนะ ความวุ่นวายอยู่ที่การชนกันได้แหละค่ะเพราะฉะนั้นเราต้องเป็น introvert ไม่ยุ่งกับใครรักสันโดษโอเคมาได้แล้วค่ะเรามาด่านชีสกันอีกแล้วนะคะโอ้มีคนตกด้วยอ่ะอันนี้คือด่านที่2โอเคไปเร็ว ปึ๊บปึ๊บไส้กรอกตรงนี้นะคะเรา professional แล้วโอ้โหแต่เด็กๆมันก็วนซะโอเคไปอันนี้คือด่านที่4นะคะด่านที่4คือไต่เชือกข้ามบ่อชีสนะคะโอ้โหทุกคนมีคนชนะอีกแล้วอะเร็วมากเมื่อไรมันจะเป็นวันของเราอันนี้คือผู้ชนะคนที่2แล้วนะคะเติมพลังคือพอเราเดี๋ยวเรากินไส้กรอกชีสลาวาไปเรามีพลังแน่นอนมาเติมพลังกัน น่ากินมากๆเลยนะคะ อันนี้คือพลังของพี่ริต้าเอง ทุกคน เฮ้ยใหญ่เยอะ รอบนี้ริต้าทำเวลาได้ดีแน่นอนมาแล้ว ไปแล้วไปแล้วโอ๊ยน้องออกไปก่อนอีก ไม่เป็นไรนะฮะตอนนี้พี่ริต้ารู้แล้วว่าควรจะหลีกน้องๆแน่โอ้เห็นน้องตายแล้วก็เลยยังไม่ลงไปตายกันหมดเลยหรือเปล่าเนี่ยนี่ครั้งนี้เราจะผ่านภายในรอบแรก55คือตรงนี้ไม่มีอะไรยากเลยทุกคนพอเราเติมพลังเรียบร้อยแล้วนะฮะด้วยไส้กรอกชีสเรา ลาวาเลยไป มาแล้วมาแล้วมาแล้วมีคนผลักเนาะแบบมีคนผลักนะฮะมันสามารถผลักกันได้ ทุกคนคือแบบว่าที่พี่ริต้าตายไม่ใช่เพราะอะไรนะเพราะน้องเดี๋ยวแหละผลักกันตกต้องมีอะไรผิดพลาดแน่ๆอ่ะโอ้ป่านนี้น้องเขาไปกันแล้วมั้งเนี่ย พี่ริต้าจะมีสิทธิ์ได้เป็นผู้ชนะกับเขาบ้างไหม ไม่รู้ว่าพี่ริต้ารีบนะคะชีวิตเร่งรีบกะว่าแบบตาเนี้ยคือเราจะต้องไปไกลกว่าครั้งที่แล้ว นี่นะคะไส้กรอก อึ๊บโอ้เกือบเกือบเกือบนี่นะคะสะพานปึ๊บมาผ่านสะพานได้แล้วอันนี้ด่านที่5แล้วนะคะนี่ทำเวลาอย่างรวดเร็วนะคะโอ้ อันนี้น่าจะเป็นแผ่นโอ้ชีสโอ้อะไรกันครับเนี่ยโอ้เราไม่รู้ว่าแผ่นมันจะหายเรารีบไปกันก่อนอันนี้คือด่านที่6แล้วแหละปุ๊บนี่อันนี้คือด่านที่7หรือเปล่านี่ฮะเกิดอย่างรวดเร็วมากฟึบขึ้นไปโอ้ไปได้เหมือนกันอันนี้ด่านที่8แล้วเหรออ้าวตายสิครับรออะไรชีสลาวาถล่มเมืองค่ะทุกคนอันนี้นะคะน่าจะเป็นตึกชีสนะคะเราจะต้องขึ้นตึกนี้ไปให้ได้ค่ะทุกคนเดี๋ยวมันจะมีปะทุลาวาปะทุลาวาขึ้นมาอ้าวตายโอ้ my god ถือว่าตอนนี้เรามาได้ไกลแล้ว เราหมดแล้วทุกคนเราตายครบ5รอบแล้วนะคะเขามีโอกาสให้เหมือนจะเป็นครั้งละ5รอบแต่ไม่เป็นไรครั้งหน้าพี่ริต้าว่าเราไปได้สุดแน่นอนเพราะฉะนั้นเหมือนเดิมเราจะมาเติมพลังกันก่อนตอนนี้ยังไม่รู้ว่าใครเป็นผู้ชนะนะคะแต่ไม่ใช่พี่ริต้าแล้ว นี่เหมือนเดิม ความชีส คือแบบชีสลาวามีความทะลักแล้วเป็นไส้กรอกแบบคือเป็นไส้กรอกที่หอมกลิ่นลมควันมากแล้วก็แบบ ชีสคือจุกๆเห็นเขาบอกในซองนะคะว่าประมาณชีสเราเพิ่มขึ้น2เท่าด้วยเนี่ย เพราะฉะนั้นแบบแจ่มมากอะ เรากินหมดแล้ว ตอนนี้ต้องได้แล้วเห็นไส้กรอกแล้วอยากกินเลยอะต้องไปซื้อกันค่ะที่เซเว่นอีเลฟเว่นมาแล้ว CP Xtreme อร่อยปะทูชีสลาวาทะลักนะฮะไปเลยคิดว่าตรงนี้ไม่น่าพลาดแล้วเพราะว่าแบบเราเล่นกันมาแบบ8 ล้านรอบแล้วนะฮะเฮ้ยทำไมชีสไม่ขยับมาตกใจคิดว่าบั๊ก อ้าว เกือบนี่นะฮะเรานะฮะไปแบบ professional ปุ๊บปุ๊บนี่ checkpoint ตอนนี้นะฮะเราได้กระโดดสูงขึ้นแล้วเหมือนเราจะได้ของช่วยด้วยฟึบฟึบโอเคนี่เราได้กระโดดสูงขึ้นพี่ริต้าว่าอันนี้น่าจะช่วยได้เยอะเอ้า มีคนชนะไปแล้วไม่งั้นตานี้พี่ริต้าชนะแล้วจริงๆได้ผู้ชนะรอบ4แล้วไประหว่างรอรอบต่อไปมากินกันต่อ ดูตัวลาวาชีสดิเยอะมากอะละลายในปากว่ามาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้โหตอนนี้คือ ทุกคนต่างเบียดกันขึ้นนะฮะขึ้นตัวชีสตายแน่ๆถ้าจะเบียดกันขนาดนี้โอ้ตายแน่ไม่น่าจะขึ้นได้ถ้าจะเบียดกันขนาดนี้เย้ ตรงนี้อีกแล้วเดจาวูหรือเปล่าเนี่ยแต่ชีวิตเรายังเหลืออีกเยอะนะคะน่าจะชิวๆสวยนะคะสวยตรงนี้เราขอไม่กระโดดสูงนะคะเพราะว่าตรงนี้มันน่าจะใช้กระโดดปกติโอเคแผนล่องหนนะคะเราอยากทำเวลาให้เร็วที่สุดนะทุกคนเดี๋ยวมันจะมีลาวาขึ้นมาเลยปะไปตอนนี้ไม่น่าได้เดี๋ยวรอให้ลาวามันขึ้นไปก่อนไปตอนนี้ก็ตายสิคะเราต้องชิงไปเป็นคนแรกค่ะจะได้ไม่ต้องเกิดการเบียดกันเฮ้ยนี่ไงมีบันไดจริงๆด้วยบันไดไต่ขึ้นไปโอเคผ่านโอ้ตรงนี้เราต้องหลีกเลี่ยงไส้กรอกโอ้หลบหลีกไส้กรอกหลบหลีกไส้กรอก โอ้ โหตื่นเต้นตื่นเต้นทุกคนเฮ้ยหรือว่าเราจะผ่านไหมปุ๊บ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 โอเคไป ตอนนี้นะคะยังไม่มีประกาศรายชื่อนะคะ คนที่ผ่านไปได้ เพราะฉะนั้นเรายังมีโอกาสเสมอค่ะ โอ้ นี่ไงมีคนผ่านไปได้แล้ว ทุกคนเราเกือบแล้วเราเกือบแล้วทุกคน เรายังสามารถกินไส้กรอกย้อมใจได้เสมอ รอบนี้บอกได้เลยว่าเราจริงจังมากน้องบอกพี่ริต้าเพิ่งจะเริ่มจริงจังเหรอคะจริงๆเราจริงจังกันมาตั้งนานแล้วค่ะนี่นะคะเราจะไม่มีอุปสรรคอะไรทั้งนั้นนะคะตอนนี้เราจะผ่านไปได้อย่างราบรื่นจริงหรือเปล่าอยากจะขึ้นไปให้ได้เป็นคนที่เร็วที่สุดนะแต่ว่ามันก็ค่อนข้างยากนิดนึงเหมือนน้องๆทำไว้แบบอลังการมากมาได้แล้วมาได้แล้วโอ้ทุกคนโอ้นี่มันหมุนเร็วมากเลย ไม่เป็นไรนะเราก็ยังไปได้อยู่ รอบนี้เหมือนมีคนเก็บ buff ไปแล้ว ว้าวผ่านไป100 วิแล้วค่ะทุกคนนี่พี่ริต้ารีบที่สุดแล้วนะ อันนี้คือลิฟต์นะคะ โอ้มันมาพอดีตอนนี้ทุกคนมามุงกันอยู่ตรงนี้หมดเลยทุกคนอย่ามุงกันโอ้เดี๋ยวตายนะเดี๋ยวตายหมู่นี่นะคะอุ้ยเอ้ยทุกคนทุกคนตอนนี้เรา professional อยู่นะ เป็นเพราะว่าเรากินไส้กรอกชีสลาวาเข้าไปแน่ๆเลยอุ้ย professional มากตอนนี้โอเคมาถึงตรงนี้แล้วโอ้หวังว่าจะยังไม่มีใครถึงเส้นชัยนะเมื่อกี้เราก็ไปฝั่งนั้นอยู่ตั้งนานเฮ้ยใกล้ถึงเส้นชัยแล้วอย่าบอกนะว่าอุ๊ย FC เขารอเราจังหวะนี้เราจะขึ้นไปแตะมงแตะมงปุ๊บลิต้าคิทแคทแคปรูปไปเลย We are the champion ทุกคนบอกพี่ริต้าเก่งมากเก่งมากเก่งมากขอบคุณค่ะ สุดยอดนะที่สุดเราก็ทำได้ค่ะทุกคนเมื่อกี้นะคะเราใช้เวลาไปทั้งหมด3นาทีกับ45วินั่นเองค่ะเย้ ถึงแม้ว่าจะนานไปหน่อยแต่สุดท้ายก็ได้เข้าเส้นชัยนะคะ นี่นะคะเดี๋ยวเรากินชิ้นสุดท้ายนะคะไส้กรอกชีสลาวาชิ้นสุดท้ายนะคะเพื่อเป็นการเฉลิมฉลองให้กับชัยชนะครั้งนี้ของเราวู้ฮู้กินเลย เอาคน yummy yummy สุดๆแล้วที่สำคัญคือกินแล้วอยู่ท้องด้วยไปตามกันได้นะคะที่เซเว่นอีเลฟเว่นห่อละ34 บาทเองตอนนี้นะคะเราก็เล่นเสร็จแล้วแล้วเราก็จะมีหลักฐานทั้งใบเสร็จนะคะแล้วก็หลักฐานที่เราถ่ายคลิปไว้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวพี่ริต้าจะมาส่งหลักฐานให้ดูกันค่ะ ก่อนอื่นนะคะนำใบเสร็จที่ซื้อไส้กรอก CP ครบ100 บาทมาเขียนชื่อนามสกุลแล้วก็ ID Roblox ให้เรียบร้อยแบบนี้ถ่ายรูปไว้จากนั้นกดลิงก์ฟอร์มใต้คลิปนี้เพื่อส่งหลักฐานก็จะมาอยู่ที่หน้านี้อ่านรายละเอียดกิจกรรมตรงนี้ให้เรียบร้อยแล้วก็ถัดไปเลยอ่านกติกาการเข้าร่วมกิจกรรมให้เรียบร้อยนะคะทุกคนเขาจะมีพวกเกณฑ์การตัดสินอะไรบอกหมดเลยนะคะซึ่งเขาจะแบ่งรางวัลเป็น2แบบนะคะก็คือ 1. การแข่งขันเวลาน้อยสุดตลอดระยะเวลากิจกรรมก็คือคนที่ใช้เวลาในการเข้าเส้นชัยได้น้อยที่สุดนั่นเองค่ะก็จะได้รับ PlayStation 5 ไปเลยแล้วก็แบบที่2ก็คือการแข่งขันบรรยายความสนุกถูกใจกรรมการรายสัปดาห์ก็คือคนที่เขียนบรรยายความสนุกได้ถูกใจกรรมการมากที่สุดจำนวน3ท่านนะคะของแต่ละสัปดาห์เนี่ยก็จะได้รางวัล True Money Wallet ค่ะมูลค่ารางวัลละ500 บาทไปเลยประกาศรายชื่อผู้ได้รับรางวัลนะคะจากเพจ CP Brand นะโอเค อ่านรายละเอียดเรียบร้อย เลือกประเภทอายุร่วมสนุกของคุณ นี่พี่ริต้านะคะ อายุมากกว่า 13 ปีแล้วนะคะ เลือกเป็น Super Extreme นะคะ จากนั้นก็เขียนชื่อ นามสกุล อายุนะคะ อายุ ชื่อผู้ใช้ใน Roblox แล้วก็ใส่เบอร์โทรศัพท์นะคะ เวลาที่ชนะเกม แล้วก็อัปโหลดหลักฐาน เขียนบรรยายความสนุก โอเค ตอนนี้พี่ริต้ากรอกข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะคะ กดส่งได้เลยปึ้ม เย้ กดส่งเรียบร้อยแล้ว แล้วก็รอเขาประกาศผลนะคะ ที่เพจ CP Band ได้เลย อย่างพี่ริต้าเนี่ยก็ส่งเรียบร้อยแล้ว ลุ้นว่าจะได้รางวัลไหน ก็อยากให้มาลงเล่น obby นี้จริงๆนะคะ เพราะพี่ริต้าจากที่ได้ลองเล่นไปก็คือ สนุกมากท้าทายมาก เพราะมันต้องแข่งกับเวลาตลอดด้วย แล้วก็แข่งกับคนอื่นด้วย CP Xtreme Cheese Lava Survival นะคะ กดลิงก์ใต้คลิปนี้ไปเล่นกันได้ แล้วใครนะคะที่ลองไปเล่นกันแล้วเนี่ย คอมเมนต์ใต้คลิปหน่อยนะคะว่าพอได้เล่นแล้วเนี่ยเป็นยังไงบ้างทำเวลากันได้กี่นาที แล้วก็ใครที่เล่นแล้วนะคะ ก็อย่าลืมไปร่วมสนุกกับกิจกรรม CP Xtreme Cheese Lava Survival วิ่งให้ไวคว้า PS5 ไปครองด้วยนะคะ ผู้โชคดีคนนั้นอาจเป็นคุณ งั้นพี่ริต้าขอไปเล่นต่อกันนะ อยากได้ PS5 งั้นสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย